สวัสดีครับ ผมดรชลิตศรีสมานนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์การเรียนดรุณอินเตอร์นอเลจนะครับ ใน vision ที่ได้ทำโรงเรียนนี้ขึ้นมานะครับ ก็แน่นอนนะครับ ต้องการที่จะตอบโจทย์ถึงในทุกๆอุปสรรคในการเรียนรู้ของนักเรียนในยุคปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนในวัยรุ่น หรือว่าวัยมัธยมศึกษานะครับ เขาจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียนรู้ได้เร็วนะครับ แต่ถ้าสถาบันการศึกษาเนี่ยไม่ตอบโจทย์กับเขานะครับ ยังเป็นระบบแบบเดิมๆที่จะต้องมีการเรียนวิชาแกนสาระ แล้วก็ เขาเรียกว่าวิชาที่ไม่ได้นำไปใช้จริงอะไรต่างๆนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้มันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคเขา และทำให้เขาอคติต่อระบบการเรียนได้ เพราะฉะนั้น vision นะครับที่ที่เราได้คิดเอาไว้ในการสร้างเรียนนี้มา ซึ่งวันนี้ก็ทำให้เป็นรูปธรรมแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนะครับ ก็คือการที่โรงเรียนของเราจะต้องเป็นโรงเรียนแนว active learning แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ตอบโจทย์ในทุกๆความฝันความต้องการและเป้าหมายชีวิตของนักเรียนให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ และเช่นเดียวกันเราหวังว่าในยุค ในเวลาอันใกล้นี้นะครับจะสามหรือห้าปีเนี่ยนะครับ ก็เราน่าจะมีระบบที่ มาตรฐานมากพอนะครับ ที่จะทำให้ สังคมได้เห็นถึงโรงเรียนแนวใหม่แบบนี้ แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างแท้จริงกับกับเด็กแต่ละคนนะครับ ว่ามันดีดีมากกว่าอย่างไรนั่นเองนะครับ ในส่วนของแนวทางการศึกษาในอนาคตนะครับ ควรจะเป็นการศึกษาที่เด็กอยากเป็นอะไรเรา support ให้ได้ โดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่ต้องมานั่งแบ่งนะครับ สายวิทย์ สายศิลป์ สายอะไรต่างๆนะครับ ทุกๆอย่างโรงเรียนต้อง support ได้นะครับ โดยที่ไม่มีข้อแม้ว่าครูของคุณจะเก่งหรือไม่เก่ง เพราะว่าโรงเรียนถ้าถ้าทำให้โรงเรียนเปรียบเสมือน สะพานเชื่อมความรู้นะครับ ที่จะส่งต่อไปถึงเด็ก บางทีเราอาจจะไม่ไม่ได้มีบุคลากรของเราที่เก่ง แต่เราสามารถหาผู้เชี่ยวชาญที่จะนำความรู้นั้นมาเชื่อมโยงกับเด็กในแต่ละคนในแต่ละแขนงความต้องการได้นะครับ คิดว่าถ้าทุกโรงเรียนเป็นแบบนี้เนี่ยเยาวชนในในในแต่ละแต่ละประเทศนะนะหรือว่าเยาวชนของไทยเรานะครับ ก็ น่าจะพัฒนาได้ดีกว่าแบบที่ผ่านมาที่ มีการ กำหนดว่ามีครูคณิตครูวิทย์ครูอะไรต่างๆ ซึ่งมองดูแล้วมันไม่ได้เอื้อต่อชีวิตจริงในในยุคนี้เลยนะครับ แล้วในส่วนของความคิดว่า Genius System เนี่ยนะครับจะมาช่วยให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จอย่างไรแน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมเห็นอย่างอย่างแรกเลยกับโครงการนี้ก็คือการที่จะสามารถสร้าง connection หรือว่าสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ว่าโรงเรียนไหนที่เขาทำอะไรทดลองได้ทำไปแล้ว แล้วมันได้ดีเราได้นำมา sharing กันนะครับ หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหากัน ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วก็ในส่วนของ Genius System หรือว่าสถาบันนี้นะครับ ทางเราก็ให้การยอมรับว่าท่านก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญในส่วนของการศึกษาอย่างประเทศฟินแลนด์ หรือว่าการศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็ตรงกับ vision หรือว่าเป้าหมายของตัวของดรุณอินเตอร์นอเลจ เช่นเดียวกันนะครับ ในประโยคเด็ดนะสุดท้ายที่ที่ว่าเป็นสโลแกนในภาคของการศึกษานะครับก็คือว่า โรงเรียนไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโต นะครับไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังแต่ถ้าโรงเรียนนั้นสามารถตอบโจทย์ลูกศิษย์ได้ทุกคน โรงเรียนนั่นแหละครับคือโรงเรียนในฝันของ เยาวชนในปัจจุบัน นะครับก็ ขอจากลาไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ